ต้องขอกราบขอบคุณ ทางกรุงเทพมหานครนะคะ ท่านผู้ว่าสุขุมพันธุ์บริพัตรแล้วก็ท่านรองผู้ว่าแพทย์หญิงมารินี พร้อมด้วยโรงพยาบาลกลางที่ให้ติ๊กมาอยู่ที่นี่ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆค่ะว่าทุกๆฝ่ายช่วยเหลือติ๊กดีมาก ก็ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะขอบคุณทางครอบครัวข่าวสามนะคะ ที่ตีแผ่เรื่องของติ๊ก ให้กับประชาชนทั้งหลายได้รับรู้ทำให้มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ
ตอนนี้ป๊ารู้สึกว่าหลังผ่าตัดแล้วป๊า รู้สึกว่ามีชีวิตใหม่อะไรยังไง
ก็หลังผ่าตัดก็เริ่มเห็นความหวังมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ว่าพอเรา ผ่าตัดอันนี้แล้วเราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องผอมแน่ ซึ่งตอนนั้นเราก็ใช้ความสามารถอย่างหนึ่งก็คือแค่ควบคุมน้ำหนัก แต่ตอนนี้คือเขาทางโรงพยาบาลช่วยว่า ผ่าตัดกระเพาะออกเนี่ยก็เลยทำให้เรามั่นใจขึ้น ค่ะ
ป๊าจะดูแลตัวเอง ดีขึ้น
ก็เรื่อง
จะดูแลตัวเองยังไงบ้างหลังจาก
ก็ส่วนเรื่องหลังจากที่ว่าผอมเรียบร้อยออกจากบ้านมาเนี่ยเอ๊ยกลับบ้านเนี่ยก็คือทางโรงพยาบาลได้มีสกริปต์ให้เราเรียบร้อยแล้วว่าเรากลับไปเนี่ยเราสามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นมาอีก ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
มีอะไรฝากบอกคนที่เป็นโรคเดียวกันไหม
ก็อยากจะฝากบอกกับคนที่เป็นโรคอ้วนเหมือนกันว่าอย่างหนึ่งอย่าอายนะคะรีบมาปรึกษาแพทย์ นะคะแล้วก็ ของทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะอยู่ที่ใจถ้าเราชนะใจเราได้รับรองเราชนะทุกอย่างได้ ค่ะ